เมนูของเราวันนี้คืออะไรก่อน แกงส้มมะละกอค่ะ
เอาน้ำแช่เท่ วันนี้เล็กไม่ทำเลยเนี่ย ก็จะหนาจัดเท่ก็หมดลูกก็ โอ้ กินไม่ได้เอาเล็กหนาจัด
ทุกคนน่ะคอมเมนต์มาว่าแม่เป็นยูทูบเบอร์เขาจะให้แม่ไปรับรางวัลด้วยแม่ต้องเตรียมชุดแล้วนะต้องเดินพรมแดงด้วยเฮ้เด เดเดเด รับรางวัลโอเค
แม่ไข่ไหม ฮะ รับทิ้งหมดเลยกูไม่หมดหมดแล้ว
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้ทุกคนกำลังอยู่กับรายการอีจ๊ะเข้าครัว มันไม่ใช่ครัวธรรมดานะคะวันนี้เป็นครัวไฟลุกค่ะเพราะว่า <laughs> ต้องนั่งรถมอไซค์ไปตัดตะไคร้เมนูของเราวันนี้คืออะไรก่อนแกงส้มมะละกอค่ะแม่ทำแกงส้มมะละกออร่อยมากและบ้านเราอ่ะมีต้นมะละกอมีลูกมะละกอแล้วที่สำคัญบ้านเรามีกอตะไคร้เองด้วยมีทุกอย่างเองหมดอ่ะนี่เป็นไงพ่อฉันสเมธในตำนานค่ะสเมธในตำนานเพราะว่าอันนี้อยู่มาประมาณกี่ปีแล้วพ่ออายุสิบสามอ่ะตอนนี้อายุยี่สิบเก้าอ่ะอันนี้สามสิบประมาณสิบเจ็ดปีแล้ว อ่ะคุณขาไปแล้วค่ะเดี๋ยวเดี๋ยว ไปแบบไม่มีอะไรกั้นไป พ่อ พ่อ คุณเราขับจากบ้านหลังเก่าไปบ้านหลังใหม่ห่างกันประมาณจริงๆแล้วอะเดินเดินก็คือสองร้อยเมตรนะห่างกันแต่นี้เราต้องขับมอเตอร์ไซค์ไปเพราะว่าไปกันคนละซอยตอนนี้นะคะเรากำลังมาหาวัตถุดิบค่ะก็คือตะไคร้แล้วก็มะละกอตะไคร้เยอะไหมตรงนั้นอ่ะอุ้ยพ่อพ่อพ่ออุ้ยพ่อพ่อพ่อ พี่ดอกเกือบแล้วกูเกือบแล้ว ลงก่อนค่ะคุณลงก่อนค่ะเดี๋ยวเราจะเข้าสวนกันนะคะ คุณคะ พ่อเขาอยู่ไหน พ่อ พ่อ เหนื่อยแล้วอะ ยังไม่ทันแกงเลย <laughs> เหนื่อยแล้วอะพ่อกูแกงกูก่อนแล้วอะไร ไหน แต่ตะไคร้ตะไคร้อยู่นี่ เราต้องเดินทางนี้นะคะเพราะว่าน้ำท่วมแล้ว ตะไคร้อันนี้เหรอ เนี่ยที่เราต้องมาเก็บสิ่งที่กูคิดกับสิ่งที่กูได้คิดไว้เลยว่าต้องไล่หนึ่งแน่ๆเอามาพ่อมาตัดตะไคร้ก่อนนี่ตัดตะไคร้คุณค่ะ
นี่นะ
อ่ะ
ตะไคร้นี่ดูดิ
เราต้องใช้เยอะไหม
สองสองต้นก็พอ
ตอนแรกพ่อปลูกเป็นไร่เลยไม่ใช่หรอตะไคร้อ่ะ
โอ้เป็นไร่
ขายได้กิโลละสามบาทอะนะ
<laughs>
ลงทุนไปกี่แสน
ขายได้เป็นหมื่น
ขายได้เป็นหมื่นลงทุนไปหลายแสน
หมื่นสตังค์
อ่ะต่อไปเราจะไปเด็ดมะละกอค่ะคุณมา
มาตามมา
ไปไหนพ่อ
นี่เลย
นี่นี่มะละกอจริงๆแล้วมะละกอมีหลายต้นนะคะแต่เราเอาที่สะดวกดีกว่า
นู่น
คุณค่ะมะละกอจริงๆแล้วก็เคยปลูกมะละกอขายเหมือนกันตอนนั้นมะละกอขายกิโลเท่าไหร่พ่อ
กิโลละห้าบาท
ห้าบาท
เขามารับเองเลย
ตะไคร้อ่ะสามบาทมะละกอเขามารับเองคอมเมนต์มาทีว่าตอนนี้ตะไคร้แล้วก็มะละกอราคาอยู่ที่เท่าไหร่คะรับซื้อแล้วก็ขายหน้าหน้าร้านสมมติทำร้านส้มตำอยู่อย่างเงี้ยไปรับซื้อมะละกอมาโลเท่าไหร่เพราะว่าที่บ้านอ่ะห้าบาทเองถ้าใครแบบไปซื้อสิบบาทกรุณาไปซื้อที่บ้านทีเจ็ดบาทก็ขายแล้วไปเข้าครัวค่ะ ไปจะเข้าครัวได้แต่อีพีเหนื่อย
เอาน้ำแช่สิ
แช่อะไรน้ำไหน
น้ำแช่เนี่ยแช่พริกเนี่ยถ้วยเนี่ยพริกแห้งมา
ถ้วยไหน
แช่ครับ
พริกไหน
พริกในนั้นน่ะกระเทียมไม่ต้องไปแช่นะแช่พริกอย่างเดียวแช่
พริกแช่ทำไม
แช่จะได้ตำง่ายๆเอาเหอะแช่พริกล้างตะไคร้เถอะ
ทำไมอ่ะ ตะไคร้ก็ต้องล้างเหรอตะไคร้ปลอดสารพิษอยู่แล้ว
ล้าง หมามือเยี่ยว
อ๋อมาเยี่ยวปลอดสารพิษนะแต่ไม่ปลอดหมาเยี่ยวจ้ะอันนี้เคล็ดลับของแม่เหรอแช่พริกอ่ะเขาแช่กันทั่วประเทศไหมหรือแม่แช่คนเดียว
เอ อแช่ทั่วประเทศนะ
พริกจ้ะแช่จ้ะทั่วประเทศต้องแช่จ้ะใครที่ดูอยู่ตอนนี้คอมเมนต์มาทีว่าคุณจะทำพริกแกงอ่ะคุณจะตำอ่ะคุณต้องแช่พริกป่ะเอาแม่ไม่ล้างแล้วเหรอ
ล้างเสร็จแช่น้ำไปอีก
พอแล้วเหรอแค่นี้เหรอเนี่ย
พอแค่นั้นแหละสองหัว
แล้วพ่อตัดมาเยอะแยะเนี่ย
แช่โคกมาหั่นตะไคร้
โคขนาดโคเล็กโคใหญ่นี่
นั่นแหละ เออเอาหั่นหั่นตะไคร้ซอยเข้า
ยังไง แช่เมื่อกี้เนี่ยหั่นเลยไง
ซอยตะไคร้เลยซอยตะไคร้ก่อน
ซอย
ซอยจะเล็กซอยอย่างนี้เนี่ย
ซอย ทำไมต้องซอยอ่ะแม่
ซอยสิซอยแกงอ่ะ
ทำไมต้องซอย
อ้าวซอยแกงอ่ะ
ทำไมต้องซอย
เอาไม่ซอยแล้วมันจะแหลกได้ไงใส่ทั้งต้นอ่ะ หล่นปลาร้า
ปลาร้าใส่ด้วยเหรอ
ใส่สิ
ต้องหล่นเหรอพอละ ใส่เลย ใส่เลยอันนี้นะคะเป็นขั้นตอนการทำพริกแกงส้ม
เล็กพริกใส่ไปเลยเอายาว
เขาไม่มาบอกปริมาณกูนะ
เอาพริกใส่ไปเลย
ว่ากูต้องใส่พริกเท่าไหร่
พริกใส่ไปหมดแน่ๆเลย
อะไรก็ได้ แล้วกระชายอ่ะ
ใส่ยางยางตำเลยตำก่อน
กระชายทำไมไม่ใส่เลยอ่ะ
ยางยางแล้วก็เด็นเข้าตาตำอีก
ใส่ตะไคร้ใส่พริกแห้งหอมกระเทียมกระชายไอ้พริกแกงส้มกับพริกแกงเผ็ดเนี่ยเหมือนกันไหม
ไม่เหมือนไม่เหมือน
ต่างกันยังไง
แกงเผ็ดต้องใส่ไอ้ผิวมะกรูด
คือพริกแกงส้มกับพริกแกงเผ็ดเนี่ยแตกต่างกันที่ว่าถ้าเป็นพริกแกงเผ็ดใส่ใบมะกรูดแม่ พอยังแม่มาดูดิแล้วปลาจะใส่ตอนไหนเนี่ยปลา
เอาเดี๋ยวจะทำให้ดู
อันนี้ทำอะไร
ปอก
ปอกนะ
เอออย่าหนาจัดเลยเดี๋ยวก็หมดลูกออก
คุณจริงๆแล้วเนี่ยส้มไอแกงส้มเนี่ยใส่ปลาร้าด้วยบางบ้านก็ไม่ใส่ใครที่ไม่กินก็ไม่ใส่ปลาร้าแต่ที่บ้านเราใส่ปลาร้าและปลาร้าบ้านเรานะคะสปอนเซอร์ได้นะคะสปอนเซอร์ได้นะคะ เราสามารถหล่นปลาร้าก็ได้สับปลาร้าก็ได้สปอนเซอร์มาเลยใช่ไหมแม่
อืม
เออนี่ปลาร้าปลาร้าที่บ้านเราใช้อย่างนี้นะยาวขอปลาร้าหน่อยปลาร้านะคะเราจะใช้เป็นแบบว่าปลาร้าชาวบ้านที่เขาเป็นปลาร้าปลาร้าตลาดอะที่เขาเป็นกำมังกำมังใช่ไหมนะยาวมีวิธีหล่นปลาร้านู่นอนุวิธีหล่นปลาร้านะคะ
เอ๊ะ ลองครึ่งถุง
ถ้าหล่นปลาร้าคืออะไรไงก็แค่เอาปลาร้าไปต้มน้ำใช่ไหมนะยาว แล้วก็เอาตัวปลาร้าออกใช่ไหม
ไม่ออกแล้วมันจะทำให้ดูขั้นตอนนี้
ไม่ออกหรอกเดี๋ยวหล่นให้มันสุกแล้วมันจะแตก
เคยกินไอ้นี่ไหมแกงแกงเผ็ดป่ะแม่มะละกอที่ซอยๆอ่ะอร่อยกับปลาหมอเดี๋ยว อี พี หน้าเดี๋ยวทำให้ดู
ไม่ต้องไม่ต้องพอพอ
สปอนเซอร์บอกปลาหมอเข้าได้นะคะเดี๋ยวไปจับที่บ่อเลยแล้วมาทำที่บ้านหวยจ้ะขอค่ารถหน่อยอันนี้อะไรเนี่ยแม่
กำมังใส่สิ
ใส่อะไร
ใส่มะละกอ
ล้างก่อนไหม
ต้องล้างแต่แกงก็ต้องล้างแต่ไม่ล้างไงลูก
คือเราน้ำใส่นี่แล้วก็หั่นหั่นหั่นแล้วก็ใส่ในนี้ก็คือล้างแล้ว
ยางยางยางเดี๋ยวเราไปล้างทีหลังล้างใส่หม้อ
และอันนี้ใส่อะไร
ก็จะใส่มะละกอเนี่ย
วิธีการทำอะแม่ตำพริกแกงแล้วอะตั้งน้ำแล้วใส่อะไรใส่พริกแกงเลย
ยางที่ลูก
ใส่อะไร
ใส่มะละกอก่อนน้ำเดือดใส่มะละกอแล้วก็ใส่ปลาร้า
ใหญ่ไป ใหญ่ไป ใหญ่ไป
โอ้ กินไม่ได้เอาเล็กนาจัด
อ้าวกลับมาปอกมะละกออีก อีจ๊ะเข้าครัวนะคะ
เพจจ๊ะหรือเพจอีโอก็ไม่รู้มัน
แม่มะละกอสองลูกเลยเหรอ
สองลูกเลย
ทำไมอะลูกเดียวก็เยอะแล้วนะและแกงมันน้อยอะพี่แกงมันน้อยเปล่า
ยังไม่ได้โขกปลาหรอก
อ๋อต้องใส่ปลาไปด้วยทำไมต้องใช้ปลาทู
เออปลาทู ก็ปลาทอดไปกินนะปลาสดเหมือนข้าว
ใช่เหรอแม่ใครบอก
บอกเอง
ปลาสดจะเหม็นคาวได้ไงแม่แพงหรือเปล่า
แม่
เอาตรงๆเพราะอะไร
เหม็นเหม็นข้าว
ใช้ปลาทูดีป่ะแล้วเราใช้ปลากระป๋องได้ไหม
ได้ลูกปลาป่องก็ง่าย
อ้อนวอนปลากระป๋องดิแม่
ปลาป่องนะ
อ่า
อืมเข้าได้ปอนเซอร์ปลาป่องอะ
แม่พูดดิเข้าสักทีเถอะ
อืมเข้าสักทีปลากระป๋อง
ปลากระป๋องต้องเข้าและท้ายทุกคลิปจริงๆและเวลาจะแกงส้มควรเลือกมะละกอแบบไหนแม่
เนื้อทำหามาเต้เรื่องเรื่องหน่อยๆอะ
ไม่ใช่สุกนะคะคุณคือแบบห่ามๆที่แบบว่าจะเหลืองๆนิดๆมันถึงจะอร่อยเพราะว่ามันจะทำให้มะละกอหวานใช่ไหมแต่อย่างนี้ก็ได้แต่ต้องต้องแกงนานหน่อย
เออ อย่างนี้ได้ต้องตัดน้ำตาลตัดน้ำตาลต้องตัดน้ำตาล
และแกงนานหน่อยไหมเพื่อให้
นานเลยให้เละ
ให้มันเละคุณจะบอกว่าแกงส้มอะมะละกอกับผักบุ้งเนี่ยยิ่งอุ่นยิ่งอร่อยเนี่ยเดี๋ยวเราทำเสร็จเรายังไม่กินนะเราอุ่นกันก่อน นี่ใส่แค่นี้เหรอ
แต่หนูเล็กไม่ทำเลยเนี่ย
นี่กำลังจะทำแล้วนี่ไง
นี่มันมันเฟดอีโอใช่แล้วมั้งเนี่ย
เพจอี ไม่ใช่หนูเป็นพิธีกรแม่เป็นแขกรับเชิญแม่ก็ต้องทำช่องเรามีแขกรับเชิญสองคนมีพ่อกับแม่แค่นั้นแหละพอตอนนี้แม่เป็นยูทูบเบอร์เลยนะกำลังดังเลยนะยูทูบเบอร์อะ
เอ้ค่าตัวเท่าไหร่นะกำลังดังนะ
แม่ต้องต้องขอบคุณทุกคนด้วยที่ให้แม่เป็นยูทูบเบอร์อะ
ใครกัน
ทุกคนอะคอมเมนต์มาว่าแม่เป็นยูทูบเบอร์คนใหม่แม่พูดดิยูทูบเบอร์
อืมอืม เอออะอะไรนะ
ยูทูบเบอร์ยูทูบเบอร์
ยูทูบทูบเบอร์
ยูทูบเบอร์
ยูยูทูบเบอร์ที่ให้ให้เกียรติแม่มา
และแม่เขาจะให้แม่ไปรับรางวัลด้วยแม่ต้องเตรียมชุดแล้วนะต้องเดินพรมแดงด้วย
โอ้เราลงแดงไม่เอากันงั้น
ไม่ได้แม่ได้รางวัลแล้วเขาโหวตมาแล้วนะแม่เดินได้ปะเนี่ย
เดินยังไงแล้ว
ก็เดินใส่ชุดผ้าไหมแล้วก็เดินรับรางวัลแม่ถอดสายบัวได้เปล่า
ได้
เออโอเค
ตอนแม่ถอนสายบัวตอนย่อตัวนะ
เออ ไหนย่อยดูดิย่อยดูดิกระจอกอ่ะย่อยดูดิ
กระจอก
อ่ะเดินเดินเท่ เดินมาเดินมาจากตรงนู้นเดินจากตรงนู้นมานี่นะหมายเลขยี่สิบเอ็ดนางจำเนียรมหาดไทยยูทูบเบอร์คนใหม่ของเมืองไทยเดินนะตามจังหวะนะเท
เดินเลย กรีดลง ไอ้ลง
เด เทเด เดเดเด ถอดไปบัวถอดไปบัวหน่อยถอดแล้ว รับรางวัลโอเค อย่าเห็นหน้าหมางงมาก เฮ้ยใช่แล้วใช่แล้วใช่แล้วเหรอ
ฮะ
เอาคุณ คุณขาอันนี้เราตั้งน้ำกันแล้วน้ำเดือดแล้วเราใส่มะละกอมะละกอเราล้างแล้วเนาะ
ล้างแล้ว
ใส่มะละกอเลยนะ นายาวเตาถ่านกับเตาแก๊สเนี่ยอันไหนอร่อยกว่ากัน
เตาถ่านอร่อยกว่า
เพราะ
มันไม่มีกลิ่นเหม็นเหมือนเตาแก๊ส
ก็เหมือนหมูกระทะอะถ้าย่างเตาถ่านอร่อยฝ่าเราต้องตั้งน้ำให้เดือดแล้วก็ใส่มะละกออันนี้ต่อไปใส่อะไร
จะใส่พริกแกง
ใส่พริกแกงเนี่ยนะ
ยังยังยังให้เดือดก่อนลูกเดี๋ยวเหม็นข้าว
ใส่พริกแกงแล้วก็ใส่ปลาร้า
ปลาร้าเออ
และคืออะไรจบเสร็จ
เสร็จ
นี่หั่นมาขยำไม่นี่เลยต้มมะขาม
อ๋อหั่นขยำนี่ต้มมะขาม
เอาสารพีขยำสิลูก
สุกยังแม่
ยังยังยังเดี๋ยวน้ำเยอะไปตักน้ำออกมา
ตักน้ำออกแล้วอุ้ยแม่กูตักน้ำทิ้งอย่างนั้นตักน้ำทิ้งหน่อยจ้า
เยอะ
ได้แหละได้แหละ
หนูเล็กสักพักหนูเล็กเอาน้ำพริกมาละลายใส่นะ
แม่ใส่อะไรน่ะ แม่ใส่ปลาร้าลงไปแล้วห้ามคนปลาร้าที่เราหล่นไว้อย่างนี้
เออ
แล้วก็อย่างเงี้ย
หมดนี่อ่ะ
คนได้ไหม
ได้
นี่คนเลย คนแล้วคุณ จริงๆถ้ามันใส่เนี่ยผักบุ้งแต่มันต้องเป็นผักบุ้งนาใช่ไหมนายเยาแม่ไม่เข้มข้นปะเนี่ย น้ำมะนาวใส่ที่หลังพร้อมปรุงรสเหรอ
น้ำมะขาม
เออใช่กูก็มะนาวมาจากไหนวะ
น้ำมะขาม ใส่นะเดี๋ยวมันไปรัดบนละกอไม่เละ
ถ้ามะขามใส่ตอนนี้มะละกอจะไม่เละเหรอจริงเหรอทางบ้านค่ะคอมเมนต์มาทีถ้าเราใส่น้ำมะขามเปียกลงไปเนี่ยมะละกอจะไม่สุกจริงไหมความเปรี้ยวมันจะรัดมะละกอไม่สุกไม่สุกได้ไงวะกูตั้งเตาอยู่ มะละกอเริ่มสุกยังแม่ ยังอ้าวใส่เลยแม่
น้ำตาล
ใส่น้ำตาลกับคุณเพราะว่ามะละกอเนี่ยมันไม่ค่อยสุกใช่ไหมมันไม่ค่อยห่ามนะคะเราก็เลยต้องใส่น้ำตาลพ่อคลิปพ่อคนดูอ่ะน้อยกว่าของแม่อ่ะพ่อจะทำไง
อ่ะเล็กลองชิมสิ
ก็จ้างเขาสิ
<laughs> ยัดใต้โต๊ะเลยเหรอจ้างเขามาดูนะคะคลิปพ่อใครมาดูใครแชร์พ่อจ้างค่ะ
เล็ก
และไงอีกเล่า
ลองชิมดิ
ใครชิม
หนูอ่ะก็หนูแกงอ่ะ
โทษหนูเชียวแต่พออร่อยเดี๋ยวบอกเป็นไงละฝีมือกู
ชิม ได้ไหม
ยังไม่รู้รสเลย มันไม่หวานละอ่ะแม่ลองกิน
อันน้ำตาลนะหวานแล้วแม่โว้ยมึงจะใส่หวานก็ใส่ห่า
แม่ไข่ไหม
ฮะ รับสิหมดเลยกูไม่หมดหมดไปแล้ว
ไม่หมดฝั่งเดียว
ให้วุ่นคุณ แม่ครัวสองเตา
และยังหาน้ำตาลไม่เจอเลย
แม่ครัวสองเตาค่ะล่าสุดเตาในไหม้จ้ะ
ได้แล้ว
ไหม้แล้ว
แต่กินได้อยู่
โอ้โหกินได้อยู่ลูกได้อยู่พอ
ได้แล้วแม่
พอแล้วเอา
กินได้อยู่แปลว่า ไม่ได้
กินไม่ได้เพราะว่า
กินได้กินได้ลูกไม่เป็นไร
โชคดีนะที่คุณเขาเข้ามาหาน้ำตาลอะ
กินไหมธรรมชาติ
อะไรเนี่ยถึงไหนแล้วแม่
เสร็จแล้วลองชิมเถอะแล้วเสร็จแล้ว
ชิมอย่างแม่ใส่น้ำปงน้ำปลาอะไรแม่ยังไม่ใส่เลยนะ
เลยน้ำปลาไม่ต้องใส่ปลาร้าเค็มลองกินเถอะ เล็กเอาเปรี้ยวอีกป่ะ
ในขณะที่กูชิมอยู่ อะไร
เอาเปรี้ยวอีกป่ะ
เปรี้ยวเหรออันหนึ่ง
ดูลองชิมดิ
ก็ได้นะรสชาติวัยรุ่นเขาก็ต้องกินเปรี้ยวๆหน่อย
นี่อ่ะในในเนี้ย
แต่มันไม่หวานนะนี่คุณมาดู กลิ่นความเป็นลูกทุ่งที่แท้ทรูนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ นี่
คุณรถ
เออยังไม่เสร็จเออยังไม่เสร็จเดี๋ยวก่อนแป๊บนึง
ไหนนิดนึง นั่นแหละ
ชูรสจริงๆแล้วเนี่ยทำให้ผมร่วงจริงไหม
ไม่กินละ
ไม่จริงเนาะ
เราไม่ได้กินในปริมาณที่แบบมาก
กินโจ๊ก
แล้วชูรสเนี่ยมันมันช่วยเรื่องอะไร
ไม่เพิ่มแบบต่อมรับรสในลิ้น
อ๋อ
มากินข้าวกัน
ถ้าเป็นมะละกอที่แบบห่ามๆหน่อยจะสุกไม่สุกอะคุณ เลิศจริงๆนี่คุณขา อี พี นี้นะคะแกงส้มมะละกอนะคะสูตรเพจแม่โอ๋นะคะนี่คุยจ้านะจริงๆแล้วอันเนี้ย
แกงเสร็จแล้วมัวมายุ่งไว้นี่ดูไข่เนี่ยดูไม่ได้เลยเฟดอีโอดูไม่ได้เลยไข่
คุณขา อี พี นี้นะคะก็คืออีจ๊ะเข้าครัวเมนูคือแกงส้มมะละกอค่ะตบมือแม่ รสชาติอร่อยมากตบมือแม่ ฝากติดตามช่อง YouTube อีจ๊ะ Channel ตบมือแม่ ฝากผู้ใหญ่ใจดีสปอนเซอร์ตบมือแม่ ขอบขอบเจ็บคอวะ เอ่อต้องบอกเลยว่าขอบคุณทุกคนที่ให้ฉายายูทูบเบอร์คนใหม่ในฐานะที่เราเป็นยูทูบเบอร์คนใหม่พูดขอบคุณกันหน่อยยูทูบเบอร์เขาเป็นยูทูบเบอร์
เออ อะไรทูบเบอร์
ยูทูบเบอร์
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 คนไม่เห็นปาก
ยู
ยูทูบูชุบ
ย ทูบเบอร์
ทุบชุบ
ทูบเบอร์
ชุบ
เออ
ชุบ
ยูทูบเบอร์
ยู ชุบ
โอ้โห มันพูดยากว่ะมันต้องไปพูดอะไรคำนี้ไอ้มันพูดยาก
เน็ตไอดอล
เออเด็กไอดอลขอบคุณนะคะเด็กเออเด็กไอดอล
เน็ตไอดอลเน็ตไอดอล เน็ตไอดอล
เด็กไอดอล
ขอบคุณที่ฝากติดตาม YouTube อีจ๊ะ Channel นะคะใครที่ชอบนะคะก็ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งและเป็นกำลังใจให้ทีมเราด้วยนะคะ
บายแล้วเจอกันใหม่นะคะ